อ๋อม อรรคพันธ์แจงภาพแนบชิดกับบีน้ำทิพย์ที่เกาะเต่าบังเอิญเจอกันเผยมีคนคุยแล้วเขาก็เชื่อใจค่ะ หลังมีเกมจับผิดภาพให้ชาวเน็ตได้ตามสืบเมื่อนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์โพสต์รูปคู่กับพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์พร้อมกับแคปชั่น About last night ในอิริยาบถแนบชิดสนิทสนมค่ะจนหลายคนพากันอดสงสัยไม่ได้ นอกจากนี้ใน IG ของทั้งคู่ก็ยังมีภาพไปเที่ยวทะเลที่ถ่ายบริเวณซอกหินมุมเดียวกันค่ะจุดชมวิวมุมเดียวกันแถมจุดดำน้ำบริเวณเหมือนกันอีกและที่สำคัญยังเช็คอินสถานที่เดียวกันด้วย ล่าสุดค่ะข่าวสดบันเทิงออนไลน์ก็ได้เจอหนุ่มอ๋อมในงานรวมพลังก้าวด้วยธรรมเพื่อ 17 โรงพยาบาลก็เลยไม่พลาดสอบถามถึงความสัมพันธ์กับดาราสาวบีน้ำทิพย์ว่ามีอะไรในกอไผ่อย่างที่หลายคนสงสัยหรือไม่ เมื่อถามว่าข่าวกับบีน้ำทิพย์ที่หลายคนจับตาความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างหนุ่มอ๋อมบอกว่าไม่มีอะไรเลยครับจริงๆต้องบอกว่าผมบังเอิญไปดำน้ำที่เกาะเต่าแล้วก็บังเอิญไปเจอกับพี่บีที่นั่นแค่นั้นเองคือเป็นที่ที่เราไปเป็นประจำอยู่แล้วผมไม่บ่อยมากเลยครับ และถามว่าจริงๆอยู่แก๊งเดียวกันมาก่อนด้วยไหมหนุ่มอ๋อมบอกว่าผมเพิ่งทราบว่าพี่บีเขาเริ่มไปดำน้ำช่วงหลังนี้ก็ไปค่อนข้างบ่อยเลยส่วนผมไปที่นั่นอยู่แล้วด้วยแล้วบังเอิญเจอกันได้ข่าวว่าเขาก็ไปหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เจอกันพอดี เมื่อถามว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวบ้างไหมหนุ่มอ๋อมบอกว่ารู้จักบ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยภาพคู่ที่ออกมาเป็นโมเมนต์ไหนทำไมดูสนิทสนมมากเลยหนุ่มอ๋อมบอกว่าไม่มีอะไรครับผมว่ามันก็เป็นภาพที่ปกติถ่ายรูปกันธรรมดาต้องบอกก่อนว่าผมไปงานกับทางช่อง7ส่วนพี่บีก็ไปดำน้ำกับแก๊งเพื่อนของเขาบังเอิญว่าเราไปเจอที่เดียวกันก็แค่นั้นเองค่ะ